สวัสดีค่ะ ผม มาไอติมครับ
แนะนำตัวเองก่อนว่าหนูชื่ออะไร
นี่ไอติมค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้ำเปล่าค่ะ แบบไอติมค่ะ แบบไอติมค่ะ ตอนนี้เขียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ผม ก็มารีวิวค่ะ
รีวิวอะไร พูดเป็นละ
รีวิว ตัวไอติมครับ
ไอติมอะไรล่ะ
ไอติมมา ไอติม น้ำตาล กับโรไอติม
อืม
กับโรไอติมแตงโม
อืม
กับโรไอติมแตงโม
ไอติมรสแตงโมหรือเปล่าไม่ใช่รสไอติม ไอติมรสแตงโม
โรแตงโม
อืม
นี่โรเต
อืม
นี่อันนี้ค่ะ แม่ผู้มาขายแล้ว
ขายอะไรเต็งก็ขายที่แม่ตั้งกล้องให้แล้วเต็งก็ขายสินั่นไงกล้องอะเขาถ่ายอยู่นะ ไป เลิกขายยัง
ยังไม่เลิกขาย
เหรอโอ๊ยอย่ายืนขึ้นมันไอโบ๊ะเขาจะเห็นโบ๊ะน่ะ นั่งลง
แม่หนูแม่เรือ
นั่นแหละยืนนั่นแหละมันไอโบ๊ะ
แม่หนูหน้าได้ไหม
นั่งได้ค่ะ
แม่ให้หนูขายได้ไหม
ขายได้ลูก
ขายค่ะขายค่ะ
อืม
แม่ นี่ไอติมนะ
จ้า
แม่ขายดีคะ
เอาไอติมแท่งหนึ่งค่ะ
อยากเอาอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มันอร่อยไหมคะ
มันอร่อยค่ะ แม่ กดตุ๊บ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  เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ bye bye ท่านผู้ชมค่ะไม่เห็นคนเลยเนี่ยเธอไปนั่งข้างล่างแล้วมันไม่เห็นคนเลย